โอเคครับ
รอท่านผู้ชมก่อน
รอท่านผู้ชมกันเนาะ
ใช่ ASMR มีไว้ยัง
ยังครับ
โอเค
ยังไม่มาเลย มีท่านผู้ชมมา2ท่านแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวของที่ อยากกินมาตั้งนานแล้ว
อะไรครับของอยากกินมาตั้งนาน
โอ้ โห เบอร์เกอร์ อ้าว
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมกันเนาะ
เอาเขาหนีไปเหรอ เขาหนีไปแล้วเหรอ
ยังครับ
ก็ไปต่อสิ
รอเพิ่มเติมกันครับ
ก็ได้ ซ่อมก่อน
ซ่อม
ซ่อมน้ำตาลมันแตกเฉยเลย เมื่อกี้คอแบบเนี้ย อันไอ้เฉยเลยแตกเฉยเลย
อ๋อ
กี่คนแล้ว
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมสักหน่อยครับ
A A R A R ลืม T A T R A A
ATRA อะไร
A I R แอ ลม มีกี่คนแล้ว
มีท่านผู้ชม1ท่าน
จบข่าว
จบข่าววันนี้อ่ะ รอท่านผู้ชมก่อนเนาะ
A K A P
ท่านผู้ชมมาแล้วครับจูเนียร์
เย้
3ท่านแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมมารีวิวของที่ อยากกินตั้งนานแล้ว
เป็นเบอร์เกอร์เนาะวันนี้เนาะ
คือโอ้โห เบอร์เก
เป็นเบอร์เกอร์ของคนไทยเนาะ
อร์ ใช่
โอ้โหเบอร์เกอร์
ใช่
เบอร์เกอร์ของคนไทย
ใช่
คนไทยทำเอง
อันนี้ ใช่อันนี้ได้จากมิสเวียนะ
เฮ้ย
จากมิสเวีย
จุกๆเลยวันนี้
แล้วมีนี่ด้วย แกะน้ำตาล
เหรอ
แต่มันแตกเองว่าคอนิดเดียวก็แตกแล้ว ยังไม่ได้เริ่มเลย แตกเองอ่ะ แตกเองง่ายๆอ่ะ
ยังรอก่อนเนาะ
อีกแล้วเหรอเขาไปกันหมดแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าว
ซื้อเบอร์เกอร์กันหมดแล้ว อยู่นี้จูเนียร์มีเบอร์เกอร์อะไรมานำเหนอวันนี้นำเสนอ
โอ้โห เบอร์เกอร์
Dark Burger
กับ
คอนโดเบอร์เกอร์
คอนโดเบอร์เกอร์คอนโดมิเนียมด้วยป่ะเนี่ย
สองอย่างนี้เป็นหมูหมดแล้วนะ
น่าจะหมูอันนี้น่าจะหมู
จริงๆก็น่ากินอะเนาะ ดู Dark Burger
สีดำเลย
ชีสเยิ้มๆครับ อันนี้เป็น
มิสเวีย ตัวตุ๊กตุนไอ้นี่ก็ตาลุมลุก
ก็ตาลมลุกอะไรอ่ะ
มิสเวีย ตัวมิสเวีย ตัวมิสเวีย
Dark Burger วันนี้1แถม1
ใช่1แถม1โปร1แถม1 คนเขาไปหมดกันเรียงอ่ะเขาไปซื้อหมดเรียง
ทุกอย่างเลยเนาะวันนี้เนาะ คอนโดก็1แถม1เนาะ
ใช่ทุกอย่าง
คอนโดเบอร์เกอร์
ดักก็1 แถม1
Dark Burger Dark Burger ก็มีทั้งหมูและไก่
ไม่ใช่เนื้อกับหมู
เนื้อกับหมู ใช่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 เนื้อกับหมู
ลืมเหรอ
แต่ตอนนี้จูเนียร์เลือกมาเป็นหมูเนาะ ทั้งสองเลยเนาะ
ใช่
ทั้ง Dark ทั้งคอนโดเนาะ
ใช่ มีท่านผู้ชมกี่คนนะ
4ท่านครับ
ว้าว ร้อยคนเยอะก่อนเดี๋ยวจะเก็บน้ำตาล แตกอ่ะมันแตกอ่ะแค่คนเดียวแล้วก็ดึงแค่แบบเนี้ย ก็แตกแล้วเว้ยน้ำตาลประเทศจีนไอ้ประเทศเกาหลี เกาหลี
งั้นจูเนียร์แกะน้ำตาลรอเลยไหม
ได้ แกโคตรยาก ใครเสียงอะไรอ่ะ ตั้งของน้ำแหลมอ่ะ โอ้ย
เอาแกะน้ำตาลรอเลย
โคตรหวาน เฮ้ย
เกมที่สองก็คือ เกม ที่มาของเกมที่สองมาจากกรีฑา6ขา5คน
ขา5คนเหรอ
เกมที่สองก็คือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ
จูเนียร์เล่นเกมที่2ก่อนเลยนะแกะน้ำตาลรอไปก่อนนะเบอร์เกอร์ค่อยกินทีหลัง
สวยแล้วไง
ไหนสวยแล้วไงอะจูเนียร์ อุ้ยวงกลม เอาล่ะจูเนียร์เขาจะแกะน้ำตาลค่รับ
ไม แถมมันแตกด้วย
นะ
แต่มันไม่แตกเต็มหรอก โอ้
<laughs> อะไรอะ
เลีย
เกมที่สองก็คือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ รูปทรงที่ทุกท่านเลือกคือรูปทรงที่ท่านต้องแกะออกมา
พังแล้วแกไม่ได้แล้ววันนี้
เออ สวยไง ฉันเคยเล่นเกมไอ้บ้านี่มาก่อน นิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน
<laughs> โอเคเดี๋ยวกินเบอร์เกอร์กันดีกว่า เดี๋ยวแกะน้ำตาลไว้ทีหลังอะเนาะ
โอเค น่าจะไม่ได้แกะ
โอเคครับ เริ่มจากอันไหนดีครับ
อันนี้แบนนะเนี่ย
Dark Burger คำเดียวพอนะวันนี้ คำเดียวก็พอแล้วแหละ อ่ะ
คำเดียวเหรอแปลว่าจะกินได้สองคำเพราะว่ามีสองอัน
อุ้ย
ชมขาว
<laughs> โอเคเดี๋ยวลองกันเลยครับ
ว้าดาร์กเบอร์
เริ่มจาก Dark Burger
เป็นเบคอน3 2 1อ๋อ ยากอ่ะกินยากสาม
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก เบคอน
สู้แม็กได้ไหม
เฮ้ยไอ้ได้
ได้เลยอ่ะ เต็มคำเลยนะ ข้างในก็มีหมู มีชีสมีผัก เอามาโชว์หน่อยครับ ละมุนฟินเลยวันนี้
อืม
ไม่ต้องใส่ซอสเลยเนาะอร่อยแล้ว ใส่ซอสไหม
ใส่ ซอสแมคโครจะอร่อยไหม มาลองชิมกัน ซอสพริก
เติมซอสพริกหน่อยนึง
เหมือนกับกินหมึกเมื่อวานเลยเอ้ยไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วเลย
นี่ครับทุกคน เติมซอสเข้าไป
โอ้โห โอ้ยเด้งมาก
อุ้ยซอสเยิ้มๆ
อุ้ยเผ็ดมาก ซอสเด้งๆ กัดเลยดีกว่าเดี๋ยวนะให้มันเยิ้มๆกัน ลาวา
ว้าว
ลาวาถล่ม
มีเบคอนไหมข้างในมีเบคอนไหม
มี แอบอยู่ กินเลย 3 2 1โคตรอร่อย
อ่ะ น่าอร่อยจริงๆอ่ะ ว้าว มีมะเขือเทศด้วยเนาะข้างในเนาะ โอ้ยมีมะเขือเทศมีผัก เบคอนชีส หมูแน่นๆ
โจ๊ะ
แป้งเด้งๆ สงสัยรีบไปซื้อ โอ้โห อร่อยจริง
มะเขือเทศหายไปแล้ว
<laughs> นี่ครับทุกคนอีกอันหนึ่งครับ คอนโดเบอร์เกอร์
ผัก
เดี๋ยวเรามาลองคอนโดเบอร์เกอร์บ้าง
เต็มปากเต็มคำเลย
เอาละครับ
มาแล้วเจ้าบิ๊กเบิ้ม
คอนโดเบอร์เกอร์
เจ้าบิ๊กเบิ้ม มาแล้ว
อ่ะ มับเข้าให้ครับ
เฮ้ยขอกินน้ำก่อน
เฮ้ย เผ็ดอ่ะมีรสชาติเผ็ดด้วยไหมไม่มีเนาะ
กินไม่ลงอร่อยเกิน
อร่อยเพลิน
ว้าว
อันนี้ชีสก็เยอะเหมือนกันนะ
เหมือนแม็กเลยอะเหมือนแม็กอะ เหมือนแม็กแต่แบบน่ากินกว่า
เดี๋ยวเราลองชิมแล้วเรามาเทียบกับแม็กอะว่าอะไรจะอร่อยกว่ากันนะเนาะ
ไม่เคยกินแม็ก เคยกินแล้วลืมไป
เคยดิแม็กอะ เบอร์เกอร์แม็ก อร่อยตาโตเลยเมื่อกี้นี่ ใส่ซอสหน่อยไหม
ซอสมะเขือเทศบ้างเฮ้ย
จริงๆ OHO Burger นี่เขาจะมีทัวร์เนาะ เขาจะมีเหมือนเป็นรถอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
ใช่
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะพ่วง จะพ่วง
food truck
ฮะ จะพ่วง
เป็นรถ พ่วงข้างอะ
ใช่
ลีลานะ
อีดาปลากระป๋อง
<laughs> โอเคนี่คือซอสอะไรอะซอสพริก
เฮ้ย มะเขือเทศ ผักไปเร็ว
นี่ซอสพริกนะเนี่ย
นี่มีนึงมีซอส
มันเยิ้มเลยครับทุกคน
เฮ้ย เยิ้มไปไหนเนี่ยเฮ้ย เยิ้มจะหล่นหมดแล้ว
อ่ะมับเขาให้ ว้าว
ว้าว
หมูแน่นๆเบคอนหนึบๆอุ้ยมีผักด้วย
ผักจุ่มคำ
วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะวันนี้เนาะ
ใช่
นี่ไปเข้าคิวตั้งแต่ กี่โมง10 โมง
10 โมง
ถึงเที่ยงเลยไหมเนี่ย บ่ายโมงเลยเนาะกลับมา
14 นานมาก
เขารับวัน100 คิวเนาะ
มันคาเฟ่เมซอน แซ่บ
แน่นๆจุกๆเด้งๆครับวันนี้ทุกคน
ชีสหางหมดแล้วอ่ะ
โอเค
พักบ้าง
วันนี้ระหว่างตัวคอนโดกับแบ็คอ่ะ จูเนียร์ชอบอันไหนมากที่สุด
ทั้งสองอย่าง
ชอบทั้งสองอย่างเท่ากันเลยอ่ะ
ใช่
รสชาติเท่ากันเลยให้คะแนนเท่ากันเลย
อืม อืม อืม
ไงบ้างโอ้โห
อืม อืม เต็มปากเต็มคำ
โอเควันนี้เป็นไงบ้าง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายอีกแล้ว สัปดาห์หน้ามีอะไรมานำเสนอไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อะ
สัปดาห์นี้ก็อร่อยจุกๆ
โคตรโคตร โคตรโคตร
อ่ะ มีอะไรคุยกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อร่อยมากเลยครับ
ครับวันนี้
แต่เหลืออย่างหนึ่ง
ดาร์ กเบอร์เกอร์กับคอนโดเบอร์เกอร์อร่อยเท่ากัน
ใช่
10 คะแนนเต็มทั้งสองอย่าง
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
เทียบกับแม็กล่ะ
แม็กไม่อร่อย
อร่อยเท่ากันไหมหรือว่าอะไรยังไง
โอ้โหเบอร์เกอร์อร่อยกว่า
จริงเหรอว้าวของคนไทยนะคนไทยทำเองนะ นี่ครับ โอ้โหเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ของคนไทย
ดังมากโคตรดัง
โอ้โหอร่อยหยุดไม่ได้แล้วเนี่ย
อืม
ฟินสุดๆ
เต็มเสื้อ
อันนี้ก็แซบอันนั้นก็แซบแซบหลายเนาะ
ชิมซอส
โอเคสุดท้ายแล้ว ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ยังไม่จบนะจ๊ะครับ
ว้ายอันนั้นเหรอ เฮ้ยนั้นไม่แก่แล้วมั้ง โอเคครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อร่อยมากเลยครับคลิปนี้ แบบแซ่บเลย โคตรอร่อยมากอะไร
เพื่อนเข้ามาดูไหมนี่เพื่อนอะ โมเด็มอะ
ไม่รู้
เวลา
คอมเมนต์ส่งหน่อย ถ้าดูอยู่คอมเมนต์ส่งหน่อย
โทรเลยดีกว่ามั้ง
อ๋อได้
<laughs> โทรหาเพื่อนอะจูเนียร์เขาจะโทรหาเพื่อนนะครับ
นี่ไง เจอแล้ว
นะ
<laughs> ไม่ชัวร์ เจอแล้ว นี่ไง
ดูอยู่อ่ะ
ดูอยู่
อ๋อ
เนี่ยดูอยู่
ดูอยู่ดูอยู่
ว้า
เด้อ
วเขาดูอยู่เย
ทัก้ทายเพื่อนหน่อย
หวัดดีโมเดม ไม่โมเด็มดูแบบภาพเอียงมากเลยอ่ะเนี่ยเอาภาพตรงๆมาหน่อยได้ไหม
แล้ว
โคตรเอียง ต้องให้ดูภาพ
โอ้น่ากินมากนะครับ เบอร์เกอร์ ดีนะจูเนียร์ไม่กินทั้งหมดเนี่ยถ้ากินหมดเนี่ยอดเลยนะครับทุกคน
อะไรอดอ่ะ
นี่ไง
อ้า
จาก
คนถ่ายกดกินเลย
คนถ่ายอดกินเลยอ่ะถ้าจูเนียร์กินหมดอ่ะ
เสียงอะไรเนี่ย ใครร้องว่าที่
โอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ก็เบอร์เกอร์วันนี้อร่อยมาก ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในไลฟ์ต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกินเบอร์เกอร์ ก่อนนะครับบ๊ายบาย น้ำตาลพุ่งไม่ใช่สิสัปดาห์หน้า